เอกงงเอกงง
เช่นเดียว
ไปถ่าย
เฮ้ยเพื่อนๆถ่ายมันตัดผม
กับนัดชิงชนะเลิศของศึกปีกหมุนประลองทักษะเมื่อปีที่แล้วในรอบชิงถ้วยพระราชทานที่ทีมการหลีกจากจังหวัดตรังสามารถเฉือนชนะทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์จากชลบุรี
เอาให้เพื่อนๆดู อนันต์โพวังครับ
แม้จะเป็นการเอาชนะได้เพียงแค่ห้าวินาทีแต่หลังจากนั้นคือสิ่งที่ทีมฐานวิทยาศาสตร์ต้องกลับมาแก้ไข
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไปให้แห้งดู ให้แห้งหา
จากที่มาของสถานศึกษาอาชีวะที่มีการเน้นวิชาวิทยาศาสตร์ภายใต้แนวคิดเป็นนักประดิษฐ์รุ่นเยาว์เข้าสู่เทคโนโลยีที่มีทักษะทางวิชาชีพส่งผลให้ทีมนี้รวมตัวนักกีฬาที่มีจิตใจรักการบินได้ไม่ยากเริ่มต้นด้วยการแข่งขันหนูน้อยเจ้าเวหาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ได้ค่าจ้างอะไรเรามาเนี่ย
จนคว้าอันดับที่สามในประเภทยุทธวิธี
ฮะ
ร้อย
จากนั้นก็ขยับขึ้นมาแข่งขันศึกปีกหมุนประลองทักษะ
ร้อย ทำอะไรบ้างอะ ทำอะไรบ้างอะ
เทปูนอย่างเดียวเลย
ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เทปูนผสม
จนสามารถคว้าแชมป์ภาคตะวันออกต่อด้วย
ผสมเทนะ
ไม่ได้เรื่องละล่อหินมาส่งขี้ยงขี้ยา
การคว้ารองแชมป์ในรอบชิงถ้วยพระราชทานที่จังหวัดพิษณุโลกโดยคำตอบของความสำเร็จคงอยู่ที่ทีมนี้จำลองสนามแข่งขันแบบสุดโหดเอาไว้ที่ห้องประชุมโดยทุกอุปสรรคจะถูกทำให้ยากขึ้นเช่นการปรับขนาดห่วงให้เหลือ
เออ
หกสิบ เซนติเมตรจาก แปดสิบ เซนติเมตรหรือการใช้อุปสรรคลูกโป่งที่หนาและแตกยากกว่าสนามแข่งขันจริงแต่สิ่งที่ทีมนี้ได้เสริมเขี้ยวเล็บให้มีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นคงอยู่ที่การฝึกบังคับห่วงความยาว สอง เมตรที่จะฝึกบังคับแบบเดินหน้าและถอยหลังแบบซ้ำไปซ้ำมา
จุดเด่นของทีมเราก็ ความพร้อมความสามัคคีครับแล้วก็พวก การการซ้อมสนามซ้อมเพราะพวกเราได้ร่วมกันทำเองครับเพราะว่าแล้วก็ใช้มาตรฐานเดียวกับที่ใช้แข่งครับทำให้ซ้อมได้มีประสิทธิภาพ
อืมเนาะ อ่า
เครื่องบินที่ดีครับต้อง นิ่งครับ นิ่งแล้วก็สมาธิต้องดี
ไปซื้อไหนมาน่ะไอ้นั่น
อืม
ต้องดูอาการทุก
เงี้ย
อะไร
อย่างของเครื่องบินครับว่ามันจะเอ็นซ้ายเอ็นขวา
ร้านนี้ บอลอะไรเงี้ย
กล่องนะ
หรือหัวจะหมุนไปทาง
เออจากพิษโลกมัน
การซ้อมเนี่ยเราเน้นแก้ไขจุดบกพร่องของแต่ละคนในในทีมครับ
ที่ข้างบ้านเขาซื้อมาให้
ตรงไหนจุดบกพร่องส่วนไหนเนี่ยเราจะพยายามแก้ตรงนั้นให้ได้
แล้วถ่ายรูปมันชัดดี
แล้วก็พยายามจับเวลา แล้วที่สำคัญคือเราสร้างอุปสรรคให้เกิดขึ้นมากกว่าเดิมอย่างเช่น
เนี่ยเดี๋ยวจะส่งให้บอลดู
ห่วงที่เขากำหนดมาแปดสิบ เซนเนี่ยครับเราก็ลดลงมาเหลือ หกสิบเซน
ไม่ยอมกระตัดผมทีนะ
แชมป์แน่นอนครับ ปีนี้เราคว้าถ้วยพระราชทานแน่นอนครับ
สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ วิทยาลัยก็จะส่งเสริมต่อไปจนสามารถทำเครื่องบินเล็ก ทำเฮลิคอปเตอร์เล็กนะครับไปใช้บินในวิทยาลัยเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลความ
เจ๊ก็แม่งไปกรุงเทพอีก
นะ
ปลอดภัย
เจ๊
ขณะเดียวกันเขา
ทำไม
เจ๊
ก็ได้ได้ฝึกได้ปฏิบัติการตามโครงงานที่เขาได้
ที่นี่ปอยังไม่ได้จ่ายเลยเนี่ย
ได้เขียนเอาไว้
มันก็อยู่ร้านใช่ไหมเฝ้าร้านอยู่
สถิติต่ำสุดที่ทีมนี้ทำได้จากการแข่งขันก็คือ
ต้องจ่ายวันเสาร์บอกมัน
ห้าสิบสอง วินาที แต่เวลาที่เคยทำได้จากการฝึกซ้อมก็คือ สี่สิบหก วินาที และเป็นเวลาที่ทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ต้องการทำให้ได้
ไม่เห็นรอตังค์กูไปเนี่ยเองไม่ได้ให้เลยเนี่ย เออ บอกให้ไปรอให้โบหน่อยบอก
ซึ่งพวกเขาก็มั่นใจว่าการฝึกซ้อมที่ยาวนาน
มันไปเล่นงานไหนกัน
นะแหมตามงานศพเนี่ยมั้ง
และเข้มข้นในทุกจุดที่เคยผิดพลาด รวมถึงเหตุผลที่สถานศึกษาแห่งนี้เลือกที่จะเข้าแข่งขันศึกปีกหมุนประลองทักษะก็คือการที่ไทย
สิ้นเดือนมาเนี่ยไป โผล่มาเลยไม่เห็นคุยถึงเลยเนี่ย
พี บี เอส และวช.
เย็นตัว
สามารถบ่มเพาะและสร้างนักเทคโนโลยีที่ผสมผสานวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์ให้
แล้วเมียมันไม่ออก
อืม
เข้ากับทักษะด้านช่าง
เดี๋ยวมันต้องเลี้ยงจ้อง
ผ่านเครื่องมือการเรียนรู้อย่างเฮลิคอปเตอร์บังคับได้อย่างลงตัว
โอ้
แล้วสงกรานต์จะขึ้นบ้านทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
สงกรานต์
ทำไม
ไปบ้านทั้งหมด
กรุงเทพอะนะ
อืม
ระหว่างที่ยังมีชีวิต ผมจะต้องสอนหมอทุกคน
เอ๊ะฐานไอ้รีโมทเนี่ยนานหมดเปล่าวะ
ทีวีพูลมิวสิก
หืม
นานหมดไหม
มันแล้วแต่วะ
คุยกันวันเข้าพรรษา ถ้าไอ้มาน้องคงดีใจ ให้มายืนยัน รับประกันกับพ่อเอาไว้ ออกพรรษาเลิกดีเมื่อไรเฝ้าบอกผู้ใหญ่ อายมา
ประวัติศาสตร์เลยว่าปากแควแจกจักยาน
อะไรนะ
ปากแควแจกจักยานนะประวัติศาสตร์เลย
ทำไม เยอะไง
ไอ้อะไรธนาคารนาคินติดดินนะ เขาแจกอะ
อืม แจกที่ไหนงานอะไร
ไอ้ที่แจกเด็กปากแคว
งานวันเด็กอะนะ
เออเออที่ไปโรงเรียนเนี่ย
ที่เรียนปากแควที่จัดกันเองใหม่เนี่ยนะ
เออ
เหรอเอามาเยอะเลยเหรอ กี่คันนะ
กี่คันไม่รู้
เนี่ย
หาเยอะ
ได้ไปแล้วลูกชายได้ไปแล้ว
ได้
เหรอหนูได้หนูได้จักรยานด้วยเหรอ
ถ้าอย่างพังเนี่ยเราต้องซ่อมให้เขาอ่ะเรียนจบอ่ะ
เหรอ ต้องเขาให้เขาให้อย่างไงแล้วให้ยืมหรือให้เลยหรืออย่างไงแล้ว
ไม่
อ๋อให้ยืมใช้การศึกษาใช่ไหมเอ้า มัน ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้เอาคืนหรอกเขาก็มันเป็นโครงการไว้งั้นแหละ คือเขาก็ให้ในนามโครงการแต่ถ้าไม่พังก็เอาเอาส่งต่อให้น้อง
ไม่เพียงแค่ความเย็นหรือชื่นที่ดึงดูดใจ
รุ่นหลังต่อไปใช่ไหม แต่ถ้าพังไปแล้วก็พังไปเลย
คือความกระจ่างใสของผิวใส
อ่าสองปีแล้วก็พังเลย
เออ
ด้วยทเวลฟ์ Plus แป้งหอมเย็นสูตร Whitening Complex ที่มีวิตามินอีให้ความเย็นสดชื่นพร้อมผิวกระจ่างใสน่าสัมผัส
แล้วก็คือเขาความตั้งใจเขาคือเขาตั้งใจมาให้ใช้ แต่เขาถ้าให้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของก็แบบ ก็ใช้กันแบบไม่ดูแลไง
ทเวลฟ์ Plus
ถ้าให้แบบเป็นเจ้าของไปเลยก็เหมือนไม่ค่อยดูแลไงอันนี้ถ้าให้แบบเหมือนให้ยืมก็เดี๋ยวจะดูแลหน่อยอะไรเงี้ยแต่เอาคืนเขาก็ไม่เอาคืนหรอก
หอมเย็น Whitening Complex
สองปีก็พังมาดีนะ
อืมแล้วเขาก็มาใหม่แล้ว อ๋ออ๋อที่เราจัดงานเล็กที่หลังเนี่ยนะที่พี่ต่ออะไรไปจัดอะนะ
มีตอนหลังนี่มั้ง
เออที่จัดที่หลังต่างหากใช่ไหมแล้ว
เออ
ตอนแรกไปจัดบางคลองใช่ไหมแล้ว
เออ
งานแรกจัดบางคลอง งานอบตจัดอันนี้จัดกันเองละมั้ง แห่งโรงเรียนแล้วก็ว่าว่าผอมาใหม่ไม่ใช่ไงครูใหญ่อะ
อืมมาอีกแล้ว
ว่าว่าได้คนบางคลองอะไรกันเนี่ย
ลูกไอ้ลูกพี่ลูกน้องก็ไอ้เบิ่งนะ
เหรออ๋อเออก็ดีไงได้คนบ้านเราเอง จะได้พัฒนาโรงเรียนกลับมาใหม่
กลัวจะ อยู่ได้น้อยโอ้ยไม่ไหวแล้วเครียดไปแกกู
เออมันอยู่ที่นั่นแหละที่ผู้บริหารถ้าคิดว่าทำมาดีๆก็ทำได้ เพราะโรงเรียนเรามันมีอยู่แล้วไง โรงเรียนมันคือโรงเรียนมีรูปมีร่างแล้วแค่จัดระบบมันใหม่แค่นั้นแหละ เพราะครูรุ่นเก่าก็หมดแล้วนะไม่เหลือแล้วนะ
เหลือครูวัชรินทร์
นะครูจะยังอยู่ไง
อืม
เออ
แล้วครูเจ๊กมาไหม
เออไม่รู้จักละไม่คนเก่าอะครูชนินคนเดียวไง
อืม
ตอนนั้นไม่มีแล้วหมดแล้ว
มีก็ไอ้ชิบหายการบ้านไอ้ตรงนั่งดูดยาควันขโมงโทกเทก ไอ้ชานชัย กูสั่งจริงก็บอกให้ตรวจการบ้านนะสั่งไอ้นี่ไปกูก็ไม่ตรวจนั่งดูดยาแม่ง ครึ่งวันเนี่ยมดซองมาเนี่ย ดูดพ่นดูดพ่นเยอะคน นั่นเลย
ได้เผาครูธีซักปะล่ะ
ไม่ได้เผา
เออไม่ได้ไปแล้วแกก็มานี่เนี่ยมากินเหล้ากินอะไรอยู่นี่เนี่ย ครับผมอ่าครับผมเดียวผ้าไปคลุมไว้กลัวแล้วมันจะปลิว <laughs> ครับ
อ้าวเผาไปแล้วมั้ย ฮะ เผาไปแล้วมั้ยครูจีซักอะ
เดี๋ยวเอาใส่กล่องให้ชุดหนึ่ง ขายยังไงอะ ชิ้นละห้าบาทสิบชิ้นเอามาสิบชิ้น
อะไร
กล่องนึงมันใส่ได้กี่ชิ้น อ่าเอาหกชิ้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อใหม่เอาหกชิ้นก่อน
อะไร
หืม ไอ้น้องเขามาขายโดนัทกัน จะซื้อเลี้ยงลูกแกเนี่ยจะกินไหม นี่น้องมาขายหน้าหมู่บ้านตอนเย็น ขนม
ที่เข็นรถเคยขายตลาดนะ
อืมไม่ได้อันนี้น้องมาขายกันนี่แต่สั่งจากกรุงเทพนะ คือเราขึ้นรถมาส่งมันเป็นแฟรนไชส์ไง เหมือนสั่งเขาเขาก็มาส่งแล้วเราก็มีหน้าที่ขายกินกำไรไปเปอร์เซ็นต์ ชิ้นละบาทชิ้นละบาทอะไรเงี้ย
หนังมีอะไรดูมา
หืม
หนังมีอะไรดูมา
จะดูหนังอะไรล่ะหืมหนังหมูหรือหนังไก่
ยังอยู่กับผมครับดีเจจอร์จช่วงนี้จะนำขอแนะนำงานเพลงตามคำเรียกร้องเหมือนเดิมครับเพลงที่มีชื่อว่าแฟนไม่ใช่รองเท้าของกลุ่มมากคนวงนี้เดวิดอีพีจากอัลบั้มชุดที่หนึ่งคิดถึงเธออีกแล้วต่อกับเพลงที่มีชื่อว่าตะวันตกที่หัวใจแนวเพลงเศร้าของสาวใต้
เดี๋ยวส่งให้เพื่อนๆดูไง
ผมยาว
ทักทายเพื่อนหน่อยดิเพื่อนๆ
จากอัลบั้มชุดที่สามฝากคำไว้กับดาวมาต่อกับเพลง
เดี๋ยวส่งให้เม้งดู
ความเศร้าไว้เหงาลำพังของ
ลูกมันโตแล้วนะเว้ยลูกมันยังหล่อ
โชคดีที่มีเธอรัก
ถ่ายรูปโพสต์มา
ก็กูโดนโกงอีกแล้วเนี่ยตังค์
อ้าวโกงอะไรแก
เขาโกงอีกแล้ว
โกง
ไปเอาโกงอีกแล้ว
เอา
ฝากเงินเป็นแสน
อืม
โกงเหรอพันกว่าบาท พี่องค์พี่อ้อยยืมไปก็เงียบจ้อยเลย สิ่งเขาว่า นี่แหละอยากฝากเอาไว้ดิ เวลาไม่มีก็ไม่มีอ่าเวลามีแม่งประชันกันเลยงาน
อืม
ตาย
งานชุกแล้ว ยังอยู่โรงน้ำไหมเนี่ย
อืม
เอออยู่ไปเที่ยวเปลี่ยนอีกนะ ทำทำไปเถอะได้ตังค์เห็นงานบ่อยมันก็ วุ่นวาย ไอ้แห้งไม้รอบนี้มันก็ทำอยู่นี่ยาวเลยนะลงทุนนะ ไม่ไปไหนแล้วนะ นี่จะไปทำให้แห้งไปเปล่า ก็ไปรอโต๊ะพึ่มกันอยู่ไอ้แห้งอ่ะ
ไปอยู่โรงน้ำแข็งก็แม่งนั่งรอเบียร์กันในโต๊ะเองหายแต่ผู้จัดการมันได้
อืม
เข้าตีสองอ่ะเลิกหกโมงเย็น
อืม อืม
คนละร้อย
โบ คุ้มเหรอ วันละร้อยนี้ไม่มีแล้ว
ก็น่าถามทุกคนเลยนะ
อยู่กลางทุ่งกลางท่าเขายังสองร้อยสามร้อยเลยเดี๋ยวนี้ นะ ตะรวมนะจ้างคนงานมาตัดดาวเรืองอ่ะ สองร้อยห้าสิบนะ วันนึงอ่ะนั่งเก็บดาวเรืองตอนเช้าเราไปนั่งแพ็คใส่ถุงนะ นี่ข้าวเย็นนี้ อ่าสองร้อยห้าสิบนะ มาทำงี้มันก็กลางทุ่งไม่ดีกว่าไงได้อย่างนั้นนะ งานจริงจังกลางทุ่งนะยาเยอะมีเก็บแล้วนะ กระโปรงกระโปงนะฮักเลยสิ คืองานกลางทุ่งมันเยอะแต่แค่เราต้องคอยวิ่งวิ่งมาดูงานเขา หลวงพ่อหูเนี่ยก็นะหาคนแบกคนหาคนอะไรนะมันก็ ถ้ามึงมีงานประจำก็แวะมา มีงานให้ทำไหมมาทีงานจริงจังกลางทุ่งอะ ทุกวันนี้เขาทำเขาคนเดียวแล้วนะ
นี่ก็หนังแผ่นนี้มั่ง
อืมอืมไม่ได้ดูเดี๋ยวนี้ดูในเน็ตเอาไหม เปิดในเน็ต หน่อยก็เป็นกองเองหนังอะ
เช่าลิเกมาดูชิบหายไม่ได้เรื่อง
ดูลิเก เหมือนเกินเร็วอะชอบอย่างเงี้ยลิเกเนี่ย เดี๋ยวได้เจอเชียว สวัสดีกุ้งตอนรามน้ำเพชรเนี่ยชอบจริง นะหล่อยัง ตัดมากเลยเดี๋ยวหล่อเกิน
นึกว่ามีเวลาเหลือมั้งวะ
ไม่เหลือเอง แต่แกนัดไว้เออสองคนเนี่ยก็
กูก็ไม่รู้มันจะยอม
จะเว้นไว้ให้
กูก็ไม่รู้มันจะยอมด้วย
เพื่อนผมครับเพื่อนผม <laughs>